อืม
สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับ วันนี้จะขอระบายหน่อย <coughs> มันจะมีไอ้พวกเหี้ย <coughs> เอารูปพวกผมพวกผมอะ ไปลงในเฟซ ตั้งชื่อผมตั้งชื่อเนวัดดาว แล้วไปหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วเขาจะไอ้พวกหน้าหีพวกลูกกะหรี่ทั้งหลายอะไอ้สัตว์ ผมเล่นเฟซอันเดียวนะเฟซผมเขียนว่าเนวัดดาว แล้วมันมีอีกคนนึงเขียนว่าเนวัดดาว เดี๋ยวเจอกัน แล้วไปพิมพ์ด่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็บีบีอีกบีบีอ่ะผมไม่ได้เล่นบีบีเข้าใจป่ะ มันเอารูปขึ้นแล้วก็แบบว่าไปหาเรื่องไปแบบว่า บางทีโพสต์ในเว็บนู้นเว็บนี้โพสต์ด่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ หาตีนให้กูอ่ะหาลงให้กูอ่ะไอสัตว์กูไปฆ่าพ่อชาติที่แล้วกูเอาขวดปาหัวพ่อจองเวรจองกรรมมันอยู่นั่นไหนแม่เย็ด
ใครใครเป็นแบบว่า พวกแอล
ทนไม่ไหวแล้วไอสัตว์
เออหาเรื่องที่
ไอ้เหี้ยหาให้แต่เรื่อง
เออ
จะบอกว่าตรงนี้เลยว่าผมไม่เคยไปแบบว่าพิมพ์ด่าใครไม่เคยอะไรอะเฟซผมเองผมยังไม่เคยจะตอบใครเลยอันนี้คือมาชี้แจงให้เพื่อนๆฟังนะเผื่อว่า
ไม่
สมมติว่าถ้าใครเจอแบบว่า
ว่าที่เนเขามา
ใครไปพิมพ์ด่าในเฟซใครในอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออหาเรื่องที่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แบบว่าหาเรื่องเงี้ย
บอกว่าเป็นเนวัดดาวอย่างเงี้ยช่วยบอกผมทีนะแต่
แบบปลอมเท็จอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาลง
จะให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่ผมเข้าใจป่ะไม่ไหวแล้วเพราะคนมาผมจะมีเรื่องหลายทีแล้วเพราะว่าเรื่องเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายอ่ะบางทีเอารูปเราไปลงอย่างเงี้ยแล้วเอารูปยาพวกยาเสพติดอย่างเงี้ยมาขึ้นอะไรเงี้ย แบบว่าเหมือนกับว่าจะให้เราโดนตำรวจจับอ่ะมันไม่ใช่ของเราเข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยกูขับวินไอ้สัตว์หาตังแดกไปวันๆไอ้เหี้ยทุกวันนี้แทบจะแย่งข้าวหมาแดกแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห ไปสร้างเฟซแบบว่าเหมือนเฟซกูอ่ะแล้วเอารูปยาไอซ์ขึ้นอ่ะเป็นกิโลกิโลพ่อกูไม่รู้จักเลยสัตว์
ใครไม่
ขอระบายหน่อยขอพูดหยาบๆหน่อยแล้วกันขอโทษทีเพื่อนๆทุกคนแต่ให้รับรู้ไว้ว่าไม่ใช่ผม จบ
อืม
สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะครับวันนี้จะขอระบายหน่อย <coughs> มันจะมีไอ้พวกเหี้ย <coughs> เอารูปพวกผมพวกผมอ่ะ ไปลงในเฟซ